สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพรพิมลสุขสาร หรือเรียกคุณครูว่าคุณครูเบนนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาล2เด็กๆคะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีหรือเปล่า วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันคะ เด็กๆรู้ไหม สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยผักสดสะอาด ก่อนที่เราจะเรียนเรามารู้กันก่อนว่าวันนี้เราเรียนกิจกรรมอะไรกันบ้าง กิจกรรมที่1นะคะ เราจะเรียน กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูก็จะ มีเพลงให้เด็กๆมาเต้นประกอบเพลงเต้นตามคุณครูไปด้วย ต่อไปกิจกรรมที่2คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้คุณครูจะมีคำคล้องจองเกี่ยวกับผัก แล้วก็ผักของจริงมาให้เด็กๆดูนะคะ กิจกรรมที่3คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูนำภาพผักมาให้เด็กๆทำกิจกรรมฉีกตัดปะ แล้วให้ผู้ปกครองส่งมาให้คุณครูดูนะคะ กิจกรรมที่4นะคะ คือ กิจกรรมเสรีนะคะ กิจกรรมเสรีวันนี้คุณครูเลือกมาให้เด็กๆก็คือ การเล่านิทาน วันนี้คุณครูจะเล่านิทานให้เด็กๆฟัง กิจกรรมที่5นะคะก็คือ กิจกรรมกลางแจ้งค่ะ กิจกรรมกลางแจ้งก็คือวันนี้คุณครูจะนำการละเล่นพื้นบ้านมาให้เด็กๆก็คือมอญซ่อนผ้านะคะ และกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ก็คือ เกมการศึกษานะคะ วันนี้คุณนำเกมการศึกษาจับคู่ภาพเหมือนของผักมาให้เด็กๆได้เล่นกัน เราไปเริ่มกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกิจกรรมแรกเลยนะคะ คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเต้นท่าประกอบเพลงคุณครูมีการเคลื่อนไหวพื้นฐานมาให้เด็กๆเคลื่อนไหวกันก่อนค่ะเด็กๆยืนขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวนะคะ เรามาฟังกติกากันก่อนนะคะ ถ้าคุณครูเคาะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวยังไงคะให้เด็กๆเคลื่อนไหวช้า ถ้าคุณครูเคาะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวยังไงคะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวเร็ว แล้วถ้าคุณครูเคาะแบบนี้ล่ะ เคลื่อนไหวยังไงคะให้เด็กๆหยุดเคลื่อนไหว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเต้นประกอบเพลงให้เด็กๆยืนขึ้นค่ะ เต้นประกอบเพลงฉันคือเมฆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว คุณครูเปิดเพลงก่อนนะคะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันและผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา
ไป ลอยมา
บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันและผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอย
เพลงจบแล้วเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสนุกไหมคะ สนุกเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะไปกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยผักสดสะอาดนะคะเรามาดู ก่อนที่เราจะมาเรียนกันคุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆอ่านกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ผักเอ๋ยผักสด มีรสอร่อย ได้กินบ่อยๆอร่อยถูกใจ ใบเขียวขจี มีสีหลากหลาย วิตามินมากมาย ร่างกายแข็งแรง ต่อไปเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะเด็กๆทางบ้านอ่านพร้อมกันนะคะ ผักเอ๋ยผักสด มีรสอร่อย ได้กินบ่อยๆอร่อยถูกใจ ใบเขียวขจี มีสีหลากหลาย วิตามินมากมาย ร่างกายแข็งแรง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะมี เห็นอะไรไหมคะอยู่บนโต๊ะคุณครู มีผักสดมาให้เด็กๆดูมาให้เด็กๆสังเกตว่าวันนี้คุณครูนำผักอะไรมาบ้าง ผักอย่างแรกที่คุณครูนำมา เรียกว่าอะไรคะ แตงกวา แตงกวามีสียังไง มีสีเขียวเก่งมากๆค่ะเด็กๆ ต่อไปผักชนิดต่อไป คือผักอะไรคะ มะเขือเทศมะเขือเทศมีสีอะไรคะเด็กๆมีสีแดงเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปที่คุณนำมาคืออะไรคะเด็กๆ แครอทเก่งมากๆมีสีอะไรคะเด็กๆมีสีส้ม ผักต่อไป คืออะไรเอ่ยเด็กๆรู้จักไหม เขาเรียกว่าหอมหัวใหญ่ และสุดท้าย ผักอะไรคะ ผักกาดขาวเก่งมากๆเลยเด็กๆต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆนับ ว่าผักที่คุณครูนำมาวันนี้มีกี่ชนิดเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ ชนิดแรกคืออะไรคะแครอท1ชนิดที่2หอมหัวใหญ่2ชนิด ต่อไปคืออะไรคะมะเขือเทศ2 3ต่อไปคืออะไรคะ ผักกาดขาว4ต่อไปคืออะไรคะ แตงกวา5ผักที่คุณครูนำมาในวันนี้มีกี่ชนิดคะเด็กๆ5ชนิดเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผักมีประโยชน์ยังไง ให้เด็กๆส่งคำตอบมาแล้วกันนะคะ คุณครูเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าผัก อย่างคร่าวๆก่อนว่าผักมีประโยชน์ยังไง1ทำอะไรคะ ให้อะไรคะ ร่างกายแข็งแรง กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่2นะคะวันนี้คุณครูได้ นำกิจกรรมสร้างสรรค์คือฉีกตัดปะมาให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้คุณครู ก่อนที่เราจะทำนะคะเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนอุปกรณ์อย่างแรกนะคะคุณครู มีกระดาษรูปอะไรคะ รูปแครอทแครอทสีอะไร สีส้ม เก่งมากค่ะเด็กๆอุปกรณ์ต่อไป คือกระดาษสีนะคะกระดาษสีแรกที่คุณครูหยิบมาคือสีอะไรคะ สีเขียว กระดาษ แผ่นที่2คือสีอะไรคะสีส้ม แล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ อะไรคะเด็กๆกาว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาว ลงแผ่นกระดาษที่เด็กๆจะติด ทากาวเสร็จแล้วให้เด็กๆฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็ติดลงไปบนกระดาษที่เด็กๆทากาวไว้ ติดไปจนเต็มเลยนะคะ ให้เด็กๆฉีกแผ่นเล็กๆ พอสีเขียวเต็มแล้วให้เด็กๆใช้สีต่อไปได้เลยค่ะ ก็คือสีส้มค่ะให้เด็กๆทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเหมือนของคุณครูนะคะ จากนั้นเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะให้ผู้ปกครอง ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะว่าของเด็กๆจะสวยแค่ไหนสวยเหมือนคุณครูไหม คุณครูไปก่อนนะคะไปเริ่มกิจกรรมกันต่อไปเลยค่ะ กิจกรรมเสรีกิจกรรมเสรีวันนี้นะคะคุณครูได้เลือกนิทานมาหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังเด็กๆอยากฟังกันไหมคะ เรามาฟังกันเอ่ยว่าเป็นเรื่องอะไร เรื่องช้างจ้อย ช้างจ้อยเรามาดูกันว่าเรื่องช้างจ้อยจะเป็นยังไงกัน ท่ามกลางฝูง สัตว์ผู้ใหญ่ที่เดินตามกันเป็นแถวช้างจ้อยเดินเข้าไปในแถวก็เกือบจะอยู่ในแถวแล้วล่ะ อย่าแตกแถวสิลูก ขนาดเดิน อยู่ในแถวช้างจ้อยก็เหลือบไปเห็นวัวว้าวช้างจ้อยอ้าปากเหวอ ฉันคงจะดูน่าเกรงขามสุดๆไปเลยแหละ ฉันจะพุ่งหัวเข้าใส่แบบนี้ไง แม่จ๋าหนูขอมีเขาโค้งยาวแหลมแบบนี้ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้จ้ะ ทำไมล่ะจ๊ะ อย่าแตกแถวสิลูก พอกลับเข้ามาในแถวช้างจ้อยก็เหลือบไปเห็นยีราฟ ว้าว ช้างจ้อยอ้าปากหวอ ฉันอยากมีขายาวๆสูงแบบนี้จัง ฉันคงจะยืดตัวได้สูงเลยเนาะช้างจ้อยร้องเสียงแหลม ฉันจะได้กินใบไม้ที่อยู่สูงๆแบบนี้ไง แล้วฉันจะมองเห็นได้ไกลด้วย แม่จ๋าหนูขอมีขายาวๆแบบนั้นได้ไหมจ๊ะไม่ได้จ้ะ อย่าแตกแถวสิลูก พอกลับเข้ามาในแถวช้างจ้อยก็เหลือบไปเห็นเสือ ว้าวฉันอยากมีขนลายจุดและวิ่งได้เร็วแบบนี้จัง แม่จ๋าหนูขอมีลายจุดและวิ่งได้เร็วแบบนี้ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้จ้ะ ทำไมล่ะจ๊ะ อย่าแตกแถวสิลูก ยังไม่ทันกลับเข้ามาในแถว ช้างจ้อยก็เหลือบไปเห็นจระเข้ ว้าว ฉันอยากมีปากยาวและอ้ากว้างได้แบบนี้จัง แม่จ๋าหนูขอมี งำระวังนะลูก ช้างจ้อยลูกอย่าเดินแตกแถวได้ไหม ช้างจ้อยเดินหน้าบูดกลับเข้ามาในแถว ถ้ามีขนแบบนกฉันคงกระพือปีกบินได้เหมือนนก ถ้าแค่มี พอเถอะ เพราะอะไร เพราะว่า พวกเราที่อยู่ที่นี่ด้วยกันแล้วจ้ะ ลูกไม่จำเป็นต้องมีขนลายจุด หรือเขาแหลมหรอกจ้ะ ลูกมีใบหูที่ใหญ่โบกไปมาได้ มีงวงพ่นน้ำได้และ ลูกก็เป็นช้างน้อยสุดพิเศษ แบบที่ลูกเป็นอยู่ไงล่ะจ๊ะ นิทานจบแล้ว นิทานเรื่องช้างจ้อยจบแล้ว เด็กๆเป็นยังไงคะ สนุกกันบ้างไหมคะ ต่อไปเราไปเริ่มกิจกรรมอื่นกันเลยค่ะ กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ คือกิจกรรมที่ 5 กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูได้นำการละเล่นพื้นบ้านมาฝากเด็กๆก็คือมอญซ่อนผ้าค่ะ ก่อนที่เราจะมา รู้วิธีการเล่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ อะไรคะ ผ้าเช็ดหน้า1ผืนต่อไปก็คือผู้เล่นอย่างน้อย 6-8 คนค่ะ เรามาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ วิธีการเล่นขั้นตอนที่1นะคะ ขออาสาสมัคร1คน เพื่อเป็นผู้ถือผ้าและผู้ที่ไม่ได้ถือผ้าให้นั่งเป็นวงกลม ระยะ เว้นระยะห่างพอสมควรค่ะ2นะคะ ผู้ที่อยู่ในวงกลมให้นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ ร้องเพลงมอญซ่อนผ้าค่ะ ต่อไป 3นะคะ ผู้ซ่อนผ้าต้องแอบซ่อนไว้ข้างหลังผู้ที่อยู่ในวงกลมนะคะ 4 ผู้ที่ถูกซ่อนผ้าต้องลุกขึ้นไปตี โดยวิ่งรอบๆวงค่ะ 5 หากผู้ที่ถูกซ่อนผ้าไม่สามารถไล่ผู้ซ่อนผ้าทัน ผู้นั้นต้องกลายเป็นผู้ถือผ้าแทนค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้ก็คือช่วยพัฒนาอะไรคะ เราใช้อะไรวิ่ง ขาก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ แล้วก็ ต่อไปก็คือพัฒนาอะไรคะ สติปัญญาไหวพริบในการดูว่าเราจะโดนซ่อนผ้าไว้ข้างหลังไหม กิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆนำไปเล่นกับ เพื่อนที่บ้านนะคะ แล้วถ่ายรูปมาส่งกับคุณครูว่าเด็กๆเล่นเป็นไหมเล่นจริงไหม ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ คุณครูก็จะมีเกมมาให้เด็กๆเล่น ก่อนอื่นคุณครูขอสาธิตการเล่นก่อนนะคะ เรามีรูปผักรูปแรกรูปผักอะไรคะ หัวไชเท้าให้เราติดลงไปบนแผ่นกระดานรูปผักรูปต่อไปอะไรคะ รูปแครอทแล้วก็ติดลงไปรูปที่สอง รูปผักรูปที่สามคือผักอะไรคะ รูปผัก มะเขือยาว รูปผักรูปที่สี่คืออะไรคะเด็กๆกระหล่ำดอกแล้วก็ติดลงไปบนกระดานนะคะ ส่วนรูปผักสุดท้ายรูปผักอะไรคะ มะอะไรนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็ติดลงไปกระดานต่อไปเราจะมาจับคู่ภาพเหมือนกันว่า ภาพที่ครูหยิบมาเหมือนภาพอะไร สีอะไรคะผักมีสีอะไร สีเขียวสีเขียว ผักอะไรคะบนกระดานผักอะไรที่เป็นสีเขียว ถั่วฝักยาวเก่งมากค่ะเด็กๆรูปผักต่อไป มีสีอะไรคะ มีสีเหลืองและสีเขียวลองดูซิว่าผักอะไรมีสีเหลืองหรือสีเขียว ก็คือกะหล่ำดอก ติดลงไปเลยค่ะ ต่อไป ผักอะไรคะ มะเขือยาวมีสีอะไรคะมีสีม่วงแล้วก็ติดลงไป บนกระดาน ต่อไป ผักอะไรคะแครอทแครอทมีสีอะไรคะเด็กๆสีส้ม สีส้มเก่งมากแล้วก็ติดลงไปบนกระดาน และสุดท้ายผักชนิดนี้มีสีอะไรคะ มีสีขาวสีขาวก็คือหัวไชเท้าติดลงไป ถูกต้องหรือยังคะที่คุณครูติดบนกระดาน ถูกต้องไหมถูกต้องแล้ว ให้เด็กๆนะคะเล่นเกมการศึกษาที่บ้านแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูว่าเด็กๆเล่นถูกต้องไหม ถ้าเด็กๆถูกต้อง ให้เด็กๆส่งรูปมาให้คุณครูดูว่าเด็กๆเล่นถูกต้องไหม สำหรับวันนี้นะคะ คุณครู ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ